สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามี ตัวละครลับนะครับผมรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน มาขับ Enduro กับเราวันนี้ แต่ก่อนพี่เพิ่งมาหัดยกนี่แหละแต่ก่อนพี่ขับไม่ยกสักที อ้าวแรงโหมจิ๊ดจ๊าด ขึ้นเกียร์สองก็ได้เรียกคันเร่งป้อมป้อมให้มันมาเต็มๆขึ้นเกียร์สองแล้วก็เดินยาวๆพี่ไอ้นนท์ขึ้นเลยได้นี่ ป้อมป้อมเดี๋ยวพี่ขี่ตามตูดถ่ายด้วยไปยาวๆเรียกคันเร่งเยอะหนักๆ เรียกอีกปิดอีกแพงมาอย่างคันเร่งปิดคันเร่งแฮง ไป บิดเผื่อเลยอ่ะ เดี๋ยว รถมันขับขึ้นเนินมันไม่พุ่งไปไหนหรอกไป เรียกคันเร่งช่วยเยอะๆมันถึงไปได้เดี๋ยวมันดับ เรียก เก่งเว้ยได้ เดี๋ยว วู้สุดยอด เรียกขึ้นไปเลยเกียร์หนึ่งก็ได้แล้วมันเบาอ่ะ คันเร่งอ่ะอย่าให้มันเบาเดี๋ยวมันจะดับถ้าดับแล้วมันจะล้ม เอาพิงต้นไม้ไปโน้นนี่พิงต้นนี้ก็ได้ นี่คือจุดแรกที่พี่จะพามาพัก เวลาพี่มาคนเดียว พี่ก็จะมาซ้อมบนนี่
โอ้สวยนะ
สวยเนาะยังบอกนะว่าเราไม่ต้องไปไกลลองเดี๋ยวพี่จะพิงไว้นี่ให้พักเหนื่อยก่อนกินน้ำก่อนน้อง
มาตอนไหน โอ้แจ๋ว
ไม่เร่งไม่เร่งไม่เร่งเอามากันแบบขับแบบชิวๆดูเส้นทางดู ทักษะ คือรถน่ะมันขี่ขึ้นเนินนะนนท์พี่จะบอก ให้มองภาพว่ามึงขี่ยังไงมึงก็ไม่ลอยข้ามเนินไปได้แล้วมันสูงขึ้นภูกระแทกปั๊มปั๊มปั๊มเห็นวิบากมันขี่ไหม ปั๊ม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 แต่มันไม่ได้ว่าปล่อยปั๊มปั๊มแบบอย่างนี้ดิ คือให้น้ำมันลงมาคาบู
อืม
เวลามันจะไม่ให้รถมันเกิดอาการฝ่อ
อืม
ถ้าฝ่อแล้วมันดับคลายเกียร์รถมัน ดิ่งถอยลงอย่างนี้มันจะชอบล้มกันเข้าใจไหม
อืม ครับ
คือล้มง่ายๆสามารถล้มอย่างนี้หมดมือใหม่ แล้วพอล้มเนี่ยไม่เคยมีทักษะในการล้มปล่อยตัว
อืม
ล้มหันหลังล้มนี่มันเจ็บเนี่ยมันไม่ได้เตรียมตัวเข้าใจไหมไม่เหมือนหันหน้า เข้าใจยัง เก่งแล้วเลยอะขึ้นได้เนี่ย ไม่ไอ้บิ๊กพี่เขาพามาขึ้นนี่หมดมือใหม่น้องต้นอะไรพี่พาขึ้นนี่หมด
ครับ
มันผ่านเนินเพราะว่าทุกภูเขาลูกอื่นก็องศาแค่นี้ แต่มันจะยากง่ายอยู่ที่ว่ามีหินเยอะไม่เยอะ ลื่นไม่ลื่น
โอ้สวยนะ
สวยเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าทุกคนไม่เคยขึ้นมาทุกคนเป็นครั้งแรกหมดที่พี่พาขึ้นมาเนี่ยมานี่มานี่ เดี๋ยวพี่จะพูดประวัติที่ให้ฟัง คือตอนที่มารู้จักกับหลวงตาหลวงต้องเรียกว่าหลวงพ่อแหละ แกขึ้นมาอยู่
เอารถมาหลายๆเพื่อนตัวให้
แล้วจะพูดให้ฟังนี่แหละ Stage 2 เส้นทางต่อจากนี้ครับ เริ่มได้ปรับ ทัศนคติกันแล้วสร้างความมั่นใจให้กับน้องชายไปแล้วได้คุยกันแล้วครับผม อันนี้ก็ ไปอีกไปอีกข้างหน้านี่ข้างหน้านี้ สวยไหม สุดยอดเลย นี่แหละตรงที่มากางเต็นท์เนี่ยเวลาเรามานอนอ่ะมีห้องน้ำมีอะไรให้หมด ไม่ด่า
นะ
ไม่ด่าไม่ด่า
เบรกบ่มีเด้อวะ
เบิ้งเดี๋ยวเราด่ากูกันเนี่ยเดี๋ยว อะไรเขาด่าวะ
ไม่เขาไม่ได้ด่านนว่าเบรกมันไม่มี
พี่จะบอกว่าพี่ก็ไม่ใช้เบรกมึงเข้าเกียร์สองไม่ต้องไม่หนึ่งคันเร่งไม่ต้องคลัตช์ไม่ต้องปล่อยมันไหลลงไป
เกียร์สองบ่
เกียร์ต่ำหัดขับเกียร์นี่เขาเรียกว่าลงเนินไม่พี่ทุกคนเขาไม่ใช้เบรกหรอกมันลื่น
เกียร์หนึ่ง ไป
ปล่อยไหลลงไปเลย ถ้าเกียร์ต่ำบางเกียร์ มันฉุดรถไว้เยอะ ถ้าเกียร์มันต่ำไปมันฉุดรถไปเยอะนะเราก็ขึ้นเกียร์สูงหน่อยนึงหรือว่าถ้ามันลงเร็วเราก็ตบคำคัดตบป๊อปแต่เบรกหน้าช่วยประคองนิดเดียวพอถ้าเบรกหลังมันจะเหมือนพี่บอกเริ่มเปรี้ยวอ่ะเข้าใจไหม
ครับผม
โอเค นิ่งๆไม่ต้องไปบิดคันเร่งใส่โค้ง ถ้ารถมันเหมือนจะประคองหลุดโค้งไปให้กระแทกคันเร่งช่วยนิดเดียวให้มันกระแทกออกแค่นั้น มันก็จะ control ได้ง่ายไม่มีอะไรหรอกพี่ยังขี่ขึ้นได้เลย ดูลายพี่ข้ามร่องน้ำดีๆ ให้มันได้ตามตูดกันมันจะข้ามได้ ดูน้ำครับ บอกว่าเมื่อเช้านี้ครับที่ฝนตก นะครับเนี่ยครึ่งคืน บอกเลยว่า น้ำหลากแล้ว โอน มาแมว